สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นผ้าขอดหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนะคุณพี่ นี่นะครับ ก็จะเป็นผ้าขอดแดงนะครับดูนะครับ ดูความเก่าดูเนื้อหาของ ผ้านะครับแล้วก็ศิลปะนะครับเดี๋ยวผมไปดูในทางการเล่นหากันเช่นเคยนั่นแหละนะครับก็ดูกันก่อนนะครับ นะครับ ก็วันนี้นะครับมาชมผ้าขอดของหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็น ประสบการณ์ของหลวงพ่อกวยนะครับจาก เพื่อนบ้านนะครับพี่นะครับจากเพื่อนบ้านที่มีประสบการณ์นะครับเนาะก็ ผมได้รับได้ฟังมาก็จะมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับเนาะนี่ นะครับ ก็นะครับผ้าขอดของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับเนาะนะครับหรือเขาเรียกว่าผ้าขอดไปได้กลับได้นะครับเนาะก็จะมีเนี่ยเพื่อนมีเนี่ยก็จะมีเนี่ย เห็นไหมครับมีปมนะครับในนี่เขาจะมัดปมเป็นเงื่อนนะครับเนาะ นี่เป็นเงื่อนนะครับเนาะก็จะมีนะครับ มี3ปมนะครับ3ปม5ปม7ปมนะครับเนาะนะครับชิ้นนี้เป็น7ปมนะครับหายากนะนี่ดูนะครับ นะครับผ้าขอดไปได้กลับได้นะครับเนาะชื่อก็บอกอยู่แล้วไปได้กลับได้ก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นแหละนี่นะไปทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ ค้าขายนะครับนี่นะจากคนโบราณโบราณนะครับจะไปทางแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ค้าขายแล้วก็คงกระพันประมาณนี้นะครับนี่นะ ดูนะครับเนาะ ดู ผ้านะครับดูปมดูอะไรก่อนนะครับนะดู นะครับผมส่องแล้วมี7ปมนะครับ3 5 7นะครับก็นี่1 2 3นะพี่เนี่ยนะครับ นี่นะแล้วก็อีกข้างนะครับ นี่4 5นะครับ6นะครับนะเห็นไหมครับอันนี้ก็2และ7ใช่ไหมครับเนี่ยมันอยู่ด้วยกันนะครับเนาะเป็น7ปมนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็นะครับ เราก็มาดูแนวทางการเล่นหากันเช่นเคยนะวันนี้นะตามสไตล์เรานะครับแนวทางการเล่นหาก็คือนะครับผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆ พูดง่ายๆนะครับเนาะ ผมแนะนำเพื่อนๆพี่ๆไป หาข้อมูลต่อนะครับนะผมจะดีใจมากๆเลยนะครับนะก็คือ นะครับของทุกอย่างนะครับเนาะแนวทางการเล่นหามันก็คือมีคนเล่นหาผมพูดถูกไหมครับนะครับ มีคนเล่นหาก็เหมือนเงินใช่ไหมครับมันก็มีค่านะครับมีเงินทอง ถูกไหมครับ เพชรอะไรอย่างนี้นะครับมันก็มีความหมายอย่างนี้แหละนี่นะเนาะ เราเล่นที่เขาเล่นกันใช่ไหมครับมันก็เวลามันมีปัญหามันก็แปรเปลี่ยนเป็น เป็นเงินทองมาช่วยครอบครัวเราได้นะครับเนาะอันนี้คือความหมายของผมนะครับเนาะนะครับที่อยากให้ดูแนวทางการเล่นหานะครับว่ามีคนเล่นหานะวันนี้นะถ้าเราแบบมันหาข้อมูลต่อไม่ได้นะครับคนอื่นไม่รู้จักนะครับคือเรารู้อยู่คนเดียวหรือว่าเราฟังคนอื่นมาแล้วเรารู้อยู่คนเดียวนะครับแล้วเวลามีปัญหานะครับ ถ้าเล่นพระประเภทนี้นะครับเหนื่อยออกแรงเหนื่อยนี่นะเพราะมันไม่มีใคร เขาหาข้อมูลต่อได้ไงครับแล้วเราเป็นคนธรรมดาถูกไหมครับเราเป็นคนธรรมดาเวลาเราไปพูดให้ใครฟังอ่ะ power มันไม่มี ถูกไหมครับมันมีคำพูดหนึ่งที่เราเคยได้ยินกันนะครับเนาะคนรวยนะครับ ต่อให้กระซิบนะครับมันก็ดังก้องฟ้านะครับคนจนแหกปากตะโกนแทบตายคนก็ไม่ได้ยินหูถูกไหมครับนะครับ แต่คุณไปเชื่อ คนบางคนที่ คือเขาคนนั้นเขาดังไงนะครับแล้วคุณไปเชื่อเขานะครับเราคุณเช่ามานะครับแล้ววันหนึ่งคุณเดือดร้อนนะครับคุณแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนมือแล้วไงครับเขาดัง เขารวยเขาดังแต่คุณไม่ดังไงครับแต่เวลามันอยู่ในมือคุณนะครับมันจะต่างกันทันที เห็นไหมครับนะพระบางองค์นะมันมีนะพระบางองค์ผมพูดตรงๆนะครับนะไปลองดูนะครับผมพูดเนี่ยข้อมูลต่างๆคุณลองไปลองดูในโลกความจริงได้นะครับนะพระบางอย่างนะครับเนาะ อยู่ในมืออีกคนนะครับเนาะ นะครับ <laughs> อยู่ในมือคนดังเนี่ยนะครับ 4-5 พันนี่แย่งกันปิดแทบตายนะแย่งกันปิดนะครับ พอนี่อยู่ในมือชาวบ้านนะครับพออยู่ในมือชาวบ้านนะ400-500ไม่มีคนซื้อ ลองไปไล่ดูนะว่าพระอะไรนะพี่แดมนะครับ อันนี้นะครับผมพูดให้ฟังนะครับให้คิดนะครับ มันแค่นี้เองนะเป็นไม่มีนะครับเนาะนะครับ มาหน้าบริเวพีนะครับเนาะก็ ผมพูดนะครับแนวทางการเล่นหานะครับว่ามีคนเล่นหาแต่แท้ไม่แท้นะครับ คุณต้องศึกษา ด้วยตัวเองนะครับเวลา คุณจะออกต่อคุณจะได้บอกเขาได้ว่ามันแท้ยังไงเก๊ยังไงถูกไหมครับนะครับ ของทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันนะครับถ้ามันแท้มันพูดยังไงมันก็แท้นี่นะไม่ต้องกลัวนะครับเนาะ ก็นะครับมานะครับ ผ้าขอดแดงหลวงพ่อกวยนะครับผ้าขอดหลวงพ่อกวยนะครับ7ปมนะครับนี่ดูนะดูเนื้อหากันก่อนนะครับอีกทีนะครับผมนะ นี่นะครับดูเนื้อหาผ้านะครับแล้วก็ดูปมดูอะไรนะ นะครับ มาร์กมาเลยนะใกล้ๆเลย ดู นะครับผ้าขอดหลวงพ่อกวยไหมครับ เป็นกลุ่มหลวงพ่อกวยไหมครับดูนะครับ ดูสไตล์ผ้านะพี่ดูนะครับดูผ้าเห็นไหมครับแล้วก็ดูปมนะครับดูผ้าความเก่าของผ้าแล้วก็ดูปมเห็นไหมครับ นะครับเป็นหลวงพ่อกวยชัดเจนนะนี่นะเห็นไหมครับ นี่นะครับผม นี่ดูผ้านะความเก่าของผ้านะครับ เห็นไหมครับ จนแห้งแล้วนี่นะเห็นไหมครับผ้าดิบนะครับนะดู เห็นไหมครับ แล้วก็นะพี่นะ นี่นะครับ ก็ดูเห็นไหมครับความเก่าของผ้านะครับเนาะนี่นะครับ นี่ผ้าแดงขอดไปได้กลับได้นะครับหลวงพ่อกวยแล้วก็นะครับเห็นไหมครับ นี่นะไปได้กลับได้หลวงพ่อกวยนะครับดูความเก่าของผ้าเห็นไหมครับนะ แล้วก็นะวันพี่นะครับเนาะ มีทั้งสีแดงและมีทั้งสีขาวนะครับ มีทั้งสีแดงแล้วมีทั้งสีขาวนะครับผมให้ข้อมูลอย่างนี้เพื่อที่ จะกันไอ้พวกแบบเคยเห็นอย่างนี้นะครับก็ว่าอย่างนี้เก๊ถูกไหมครับเคยเห็นอย่างนี้ก็ว่าอย่างนี้เก๊นะครับ ผมบอกแล้วนะครับเก๊แท้มันอยู่ที่คุณศึกษานะนี่นะบางทีคุณ ไม่รู้คุณที่ผมถ้าผมไม่บอกก็ไอ้อย่างนี้มันไปเห็นอย่างนี้มันก็เก๊นะครับแล้วไอ้พวก ง่ายๆพวกชอบสวดมันจะเหมือนแบบ เหมือนร้อนวิชานะพี่นะเหมือนร้อนวิชาเหมือนเพิ่งมาเล่นพระ นะครับเห็นอะไร แค่นั้นก็อยู่แค่นั้นนะพี่นะเนี่ยผมอยากจะให้ดูเห็นไหมครับ นะครับมีทั้งขาวมีทั้งแดงมีทั้งขาวนะพี่นะดูนะครับเนาะ นะครับ ก็ นี่นะครับเนาะก็จะได้ดูกันนะครับนี่นะครับ เป็น ผ้าขอดนะครับผ้าขอดหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ดูนะ ดูความเก่าของผ้านะครับออกบัตรได้นะครับ เพราะนะครับผ้าท่านเล่นหาสากลนะครับเล่นหาสากลชัดเจนทั่วๆไปนะครับดูนะครับเนาะ นะ ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ มานะพี่นะอ่ะก่อนจะลงกล้องนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องประสบการณ์ของหลวงพ่อกวยนะครับจาก เพื่อนบ้านนี่แหละนะครับจากคนใกล้บ้านเรานี่แหละนะครับเนาะ ก็นะครับคุณพี่นะแล้วก็เป็นน้องนะครับ เป็นน้องที่มาซื้อบ้านนะครับมาซื้อบ้านใกล้ๆกันนี่แหละติดกันนี่แหละนี่นะครับเนาะ เพื่อนบ้านติดกันนี่แหละนะครับเนาะเป็นน้องนะครับก็เจอหน้ากันก็พูดคุยทักทายนะครับ ก็รู้จักกันนะครับแต่ก็มารู้จักกันที่เพราะเป็นแบบบ้านติดกันนี่แหละก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมากมายนะครับก็พูดคุยกันบ้างทักทายกันนะครับเนาะ ก็ประสบการณ์ของหลวงพ่อกวยนะครับก็ พอดีน้องเขานะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะพี่นะมอไซค์นะครับขี่มอไซค์ล้ม ไม่ใช่ล้มดิขี่มอไซค์ชนกันนะครับชนนะครับพี่นะ ชนกันจนแบบ จนมอเตอร์ไซค์อ่ะซ่อมไม่ได้อ่ะพี่นะคือรักษาคือซ่อมมาใช้งานไม่ได้อ่ะนะครับชนหนักพี่นะ ชนหนักนะนี่นะแล้วก็ เขานอนห้อง ICU โรงพยาบาลอ่ะเป็นเดือนนะครับ นอน ICU โรงพยาบาลนะเป็นเดือนนะพี่นะเป็นเดือนนะครับแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลเกือบปีนะพี่นะ เกือบปีนะครับเนาะ ก็ ผมไม่เห็นเขานะครับผมก็แฟนผมก็ถามแฟนเขานั่นแหละนะครับว่าอะไรยังไงก็บอกเกิดอุบัติเหตุนะครับเนาะ นอนโรงพยาบาลเกือบปีนะครับผ่าแล้วผ่าอีกนะครับผ่าตัดนะพี่นะผ่าตัดแล้วผ่าตัดอีกคือแบบ โอ้แบบหนักคุณพี่ครับหนักนะครับเนาะหนักนะครับ หนักนะครับ แล้วก็ พอเขากลับบ้านมานะครับพอกลับบ้านมานะพอกลับบ้านมาก็ เห็นเขาที่ถือก็ใช้ไม้ค้ำนะใช้ไม้ค้ำทั้งสองข้างนะครับเนาะที่แบบเสียบแขนนะครับเราก็เห็นเขาแบบแฟนเขาไปทำงานนะครับเขาก็เดินมาแบบสั่งข้าวมาส่งเขาก็แบบใช้ไม้ค้ำมาแล้วก็พูดคุยกันแต่เขาพูดไม่ค่อยชัดนะคือโอ้โห แบบตกใจนะพี่นะสภาพแบบตกใจแรกๆนะครับแต่ก็โอ้โหเป็นหนักนะครับเนาะแล้วมันก็ออกมามันก็บวมนะครับพี่นะก็ผ่าตัดอะไรเยอะก็บวมนะครับ แล้วพอตอนนี้เพื่อนๆนะก็นะครับ แต่ทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตปกติแล้วได้ปกติแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นนะครับตอนนั้นก็คือ ก็จะมีเพื่อนที่ทำงานเขาอะนะครับเนาะเพื่อนที่ทำงานที่ก็มาเยี่ยมกันบ่อยนะครับเนาะ แล้วก็มันจะมีม้าหินอ่อนอยู่หน้าบ้านเขาก็นั่งคุยกันนะครับเราก็มันบ้านมันติดกันนะบางทีเราก็ได้ยินนะครับก็จะมีทุกคนจะถามเขานะครับว่า จะถามเขาว่าทำไมถึง เหมือนแบบสภาพรถ <laughs> แล้วก็สภาพตัวเขานะครับผมว่าคงจะหนักอะนะครับ คือมันจะมีคำถามเขาตลอดว่าพี่มีของดีอะไรทำไมถึงรอดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วผมก็ได้ยินนะครับว่า เขาว่าหลวงพ่อกวยนะ ครับเขาพูดประมาณว่าแบบ เคยเชื่อหลวงพ่อกวยไหมเขาจะบอกคนประมาณนี้นะครับคือแบบหลวงพ่อกวยนะเขาศรัทธาหลวงพ่อกวยอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะบอกทุกคนนะครับว่าเขารอดมาเนี่ยเพราะหลวงพ่อกวยนะคนนี้นะแต่ไอ้เรื่องนี้นะครับผมพอจะรู้ตั้งนานแล้วนะครับเพราะอะไรไม่นะเพราะหลังรถยนต์เขาอะเพราะหลังรถยนต์เพราะหลังรถยนต์เขาอะจะมียันแบบยันที่พี่เคยเห็นไหมยันหลวงพ่อกวยยันครูของหลวงพ่อกวย จะมีที่หลังรถยนต์นะครับเนาะนะครับแต่เขาเกิดอุบัติเหตุจากมอไซค์นะครับจะมียันหลวงพ่อกวยที่หลังรถยนต์เขานะครับแล้วก็ประตูเข้าบ้านนะครับไอ้คือหน้าบ้านนะครับเนาะประตูเข้าบ้านเหนือประตูเข้าบ้านอาจจะมียันหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้คือผมรู้อยู่แล้วว่าเขาศรัทธาหลวงพ่อกวยนะครับแต่ อันนี้เป็นคำจากปากเขานะว่าเขาจะพูดได้เต็มปากเลยว่าเขารอดมาเพราะหลวงพ่อกวย นะครับอันนี้เราก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่าประสบการณ์ ของหลวงพ่อกวยนะครับมันไม่ได้แบบ คือมันไม่ได้เรื่องที่หาอ่านใน Google นะครับมันเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านที่ผม ได้ฟังมานะครับแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่า ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็มานะวันนี้นำมาลงกล้องกันนะครับน้องนะผ้าขอดหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนะครับ ผ้าขอดไปได้กลับได้นะครับผม อึ๊บ นี่นะ ก็ดูนะครับอย่างที่ ให้ดูไปแล้วนะครับนะดูความเก่าของผ้านะครับนะผ้าขอดของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับเนาะดูนะครับ ดูนะครับดู เนี่ยความเก่าของผ้านะครับเนาะ7ปมนะครับ7ปมนะครับเนาะ ผมไล่ดู7ปมนะครับชิ้นนี้นะครับนะเพราะเขาจะสร้าง3ปม5ปม7ปมนะครับชิ้นนี้7 3 5 7นะครับเนาะชิ้นนี้7ปมนะครับ ดูนะครับความเก่าของผ้านะครับเนาะ นี่นะมันมี นะครับ นี่นะ เห็นไหมครับความเก่านะครับผม เขามีวิชานะมันพี่นะไอ้ที่ว่ามัดปมเนี่ยนะครับมีวิชานะครับเนาะ มันจะมีทั้งเงื่อนพิรอดแล้วก็เงื่อนตายอะไรของนี้เนี่ยผมเคยอ่านประวัตินะครับเนาะนะครับแล้วก็หมุนไปหมุนกลับนะครับ เหมือนแบบสอดไปสอดกลับนะครับมันไม่ใช่แบบมัดอย่างเดียวนะครับ มีสอดไปสอดกลับแบบเงื่อนแบบบางทีเรายัดเข้าไปอีกอย่างนะครับแล้วเราก็กลับอีกอย่างมาถึงว่าไปได้กลับได้นะพี่นะ เขาเป็นแบบเหมือนกุศโลบายเป็นเหมือนแบบ ข่มนามนะพี่นะเป็นเหมือนแบบข่ม เป็นเหมือนแบบสมัยก่อนนะครับเขาจะเชื่อเรื่องนี้นะครับไอ้เรื่องที่แบบอย่างเงี้ยพี่นะวิธีการนะครับเงื่อนพี่รอดก็รอดปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับนะดู นะครับมันมีวิชานะพี่นะนะครับ นี่นะ ก็ดูความเก่านะครับดูความซีดของผ้าดูความแห้งของผ้านะครับแล้วก็นะครับแล้วก็ศิลปะอะไรก็เล่นหาชัดเจนนะครับเนาะ เป็นผ้าขอดของท่านนะครับดูนะ และที่มาก็ <laughs> ดีนะครับผมได้ หลวงพ่อกวยจากบ้านนี้มาพอสมควรนะครับ นะครับจาก พี่ท่านนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับผมดูอีกที ดูนะครับมันมี นี่นะครับ ก็เมื่อวานนะเว้ยก็เมื่อวานเมื่อคลิปก่อนนะครับผมคุยเรื่องพระเครื่องราคาทิพย์มันนะครับพี่ ก็บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้ที่ว่าประมูลนะครับถ้าประมูลแล้วก็ จะมีหน้าม้าดันเป็นแบบ คือเขาอยากจะขายเท่าไหร่ก็ได้นะครับมันก็ไม่ต่างกับตั้งราคาขายนี่นะประมูลนะครับสมมุติตั้งไว้ 15,000 นะครับก็ให้หน้าม้าดันไปถึง 15,000 พอได้ 15,000 ก็ปล่อยแล้วตานี้ก็จะให้คนก็สู้กันจริงๆแล้วแต่เหมือนค้ำไว้ในเรทราคาที่ตัวเองอยากได้นะครับ อันนี้ที่ผมพูดให้ฟังนะครับเนาะ ถ้าบางคนคิดที่มันเป็นอย่างนั้นคนมันอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ผมจะบอกให้นะพี่นะ มาขายผมและอ้างราคาทิปพวกนี้นะครับผมแนะนำนะครับ คุณลองทักเอาไปขายเขาดินะครับคนประมูลนั่นแหละ คนประมูลนั่นแหละครับ เพื่อไอ้พี่คนปิดไป 15,000 ผมขายพี่สัก 10,000 พี่ซื้อไหมครับลองดูลองดูลองดูนะครับลองดู นะครับอยากจะบอกให้ฟังนะพี่นะ ถ้าผมว่าถ้าคุณขายได้คุณคงไม่ทักมาขายผมอ่ะผมพูดถูกไหมครับ ถูกไหมครับ นะครับ ของนะครับนะผม ผมรับเช่าบางทีผมรับเช่าใช่ไหมครับบางทีแบบผมลงไปอย่างเงี้ยแล้วมันปิดไปแล้วไงนะครับผมก็ต้องรับเช่าในราคาที่ผมเคยขายได้ถูกไหมครับแล้วมันก็มีเยอะนะครับที่แบบผมหาไม่ได้แล้วนะครับก็จะมีแบบ เก่งถ้าคือเขาได้ไปแล้วนะครับเขาได้ไปแล้วก็ เก่งถ้ามีแล้วแบบ หาดูให้หน่อยนะหาให้หน่อยนะอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เหมือนเขาได้ไปแล้วนะครับเขาได้ไปแล้วองค์ไปได้ เขาได้พระผมไปแล้วแล้วเขาอยู่ในมือเขานะครับมันก็เห็นใช่ไหมครับ พระก็เห็นอยู่ในมือนะครับแล้วมันเกิดความเชื่อใจนะครับว่าเขาเห็นพระแล้วนะครับ นะครับ ผมบอกตลอดนะครับพระแท้แท้ที่พระนะครับคนเห็นพระนะครับบางคนพูดแทบตายนี่นะพูดแทบตายนะครับแต่บางทีเอาหน้าพระมาโชว์ก็หลงโก้งมาก คือแบบ โอ้คำพูดเขาว่าบางคำพูดเขาเหมือนเขาแบบเขาศึกษามาดีนะพี่นะเขาก็ดูอาจารย์หลายๆท่านนั่นแหละคำพูดก็เหมือนก๊อปอาจารย์หลายๆท่านมานั่นแหละ นะครับ ผงนะชินนะนั่นนั่นนี่นี่มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่แบบนี้ครับพอจะเริ่มส่องเท่านั้นแหละนี่นะโอ้โห คือแบบ โอ้ จบเลยอะครับที่แบบ ที่คุณพูดมาคือที่คุณพูดมาคุณจำดีนะผมให้กำลังใจที่ว่าคุณจำดีนะคุณจำสิ่งที่อาจารย์หลายๆท่านก็สอนมาคุณจำดีแต่คุณแยกไม่ออก นะครับคุณยังแยกไม่ออกว่า สิ่งที่เขาสื่อมันคืออะไรนี่นะ ครับบางทีมานะครับมานะโลหะนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะมันเป็นน้ำทองแต่แบบ ขี้เบ้ามันไม่มีนะครับหลักธรรมชาติของ การหล่อโบราณได้ไหมครับมันก็ต้องมีขี้เบ้าพูดถูกไหมครับ มันต้องไปด้วยกันไว้ที่นะมันไม่ใช่มันไม่สมควรจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหมครับนะแต่ถ้ามันไม่มีเพราะมันล้างมาอะไรมามันก็ แบบ มันก็ต้องดูเป็นเคสไปนะพี่นะมันก็ต้องดูที่พระไปนะครับเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะนะครับ มันถึงแบบ หน้าพระนะครับคนเล่นพระนะครับ หน้าพระนะครับ มันจะสำคัญนะพี่นะมันจะบ่งบอกว่า คุณเล่นพระยังไงนะครับบางคนนะครับ ผมไม่ได้ว่าใครนะครับบางคนแบบดังเลยดังเลยแหละดังเลยแหละเป็นคนดังเลยแหละจะถึงระดับประเทศแล้วแหละนะครับคนเรานะครับเล่นพระ มันไม่รู้ทุกอย่างหรอกพี่นะครับพี่ว่ามีใครรู้ทุกอย่างมากครับ นะครับดินชินผงพระกุลักเครื่องรางมันถึงแยกสายกันไงนะครับมันไม่มีใครรู้ทุกอย่างนะครับเนาะ แล้วตอนนี้นะครับ พอตัวเองมีชื่อเสียงไงนะครับแล้วด้วยความที่ คนนับถือเยอะคนเชื่อถือเยอะง่ายๆแล้วกันนะครับคนเชื่อถือเยอะนะครับเนาะ หยิบจับอะไรมาก็ขายได้นะครับเนี่ย อันนี้หลวงพ่ออีนะเนี่ยนี่ดูนี่หลวงพ่ออี เราดังไงนะครับนะถูกไหมครับอันนี้หลวงพ่อเดิมนะอันนี้หลวงพ่อเดิมเราดังไง มันพูดอะไรก็ได้ไงคนเชื่อไงนะแต่นะครับ คนดูเป็นเขามีคนเล่นเป็นเขามีป๋าเขามีที่เขาไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียลนะครับเนาะ เขามีครับเพื่อนพี่นะครับแล้ววันใดวันหนึ่งนะครับเนาะมีคนเช่าคุณไปนะครับแล้วเขาก็ต้องให้ใครดูนะครับเขาก็ให้ป๋าเหล่านั้นแหละดู นะครับหรือไม่คนที่เล่นพระเป็นที่เขาไม่แสดงตัวก็เยอะนะครับ แล้วคุณนะครับคุณมั่นใจตัวเองว่าคุณอาจจะดังมาจากเหรียญสมเด็จ หรือไม่ก็เกจิอาจารย์คือยอดนิยมนะครับวันใดวันหนึ่งคุณสมมุติเป็นตะกรุดแล้วกันนะเป็นตะกรุดนี่ตะกรุด รักแท้นะตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับแต่นะครับ ความที่คุณไม่เป็นไงพี่นะคุณไม่เป็นแต่ความมั่นใจว่า FC เยอะ FC เยอะนะครับว่าอะไรก็ขายได้ครับนะเขาก็ซื้อคุณจริงผมไม่ว่านะพี่นะเพราะพวกคุณดังไงครับแต่ คนดูเป็นนะครับเนาะ มันพูดง่ายๆนะครับเก๊ดูง่ายเป็นไหมพี่นะครับรักอย่างเงี้ยรักคุณบอกเนี่ยรักอย่างนี้นะเชื่อมันเก๊ดูง่าย นะครับมันเก๊ดูง่ายแล้วมันเป็นยังไงมันพี่นะ มันทำให้สิ่งของที่คุณสร้างมาที่คุณดังมาจากเหรียญสมเด็จอะไรต่างๆนะครับพระกุอะไรก็ช่างนะสิ่งที่คุณสร้างชื่อเสียงมาจากของเหล่านั้นนะเอ้ยว่า เพราะแบบหน้าพระนะที่ผมพูดวันนี้นะครับหน้าพระสำคัญนะครับที่คุณเล่นแท้ๆมาตลอดนะครับ มันจะเสียไปเพราะไอ้สิ่งที่คุณไม่รู้เนี่ยนะครับ คุณไม่รู้แต่คุณพยายามที่จะรู้ นะครับ มันไม่มีใครรู้ทุกอย่างหรอกนะครับก็อย่างที่ผมบอกพระเนื้อดินผมไม่เก่งนะครับผมโรยถ้วยเลยนะครับผมก็ยอมรับนะพี่ นะครับ ใช่ไหมครับ คนเรานะครับถนัดยังไงเล่นอย่างนั้นนะครับพี่นะไม่ต้องไปแบบ โอ้ยไม่ต้องไปแบบต้องเราต้องเทพเราต้องเทพเราต้องเหนือชั้นต้องเป็นทุกอย่างมันไม่ใช่หรอกนะพี่ นะครับเอาสิ่งที่เรารู้นะครับสักอย่างสองอย่างรู้ให้จริงนะครับ รู้ให้จริงอ่ะผมใช่ไหมครับผมก็เป็นเครื่องรางนะที่ผมถนัดนะครับเครื่องรางเนื้อตะกั่วเก่านะครับเมฆพัดนะครับแล้วก็หล่อโบราณนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ผงนะครับ ที่ผมพอจะรู้นะครับเนาะ นะครับ เหรียญเห็นไหมครับเหรียญผมไม่ค่อยจะเอามาลงเลยนะครับเพราะเหรียญมันมีตำหนิมีนั่นมีนี่ นะครับมันก็ต้องดูอะไรของมันนะครับเนาะเราก็เลยไม่สะดวกนะครับเนาะแล้วก็เนื้อดินอะไรผมบอกแล้วผมไม่ถนัดนะครับ มันเท่านี้เองเท่านี้เองนะมันมีนะมัน บางทีเราอยากจะแสดง power บางอย่างครับแต่มันทำให้สิ่งที่เราทำมานานนะครับ มันเสียไปด้วยนะครับเนาะพอ นะครับพอขายไปนะครับมีการกอคืนกันมานะครับ ใช่ไหมครับมันก็จะมีข่าวว่า เฮ้ยอาจารย์นี้แม่ง อาเก้เว้ยนะครับอาจารย์นี้ ผมพูดถูกไหมนะครับ นะครับ มันก็เท่านั้นเองนะบนพี่นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะเพราะวงการมันไม่ได้กว้างมันนี่นะวงการมันแคบนะครับผมก็โอเคนะวันนี้นะก็คุยกันนะครับวันหยุดสบายๆก็วันแม่นะครับ ก็นะครับขอบคุณพี่ๆนะครับเช่นเคยที่แวะรับชมนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาตลอดเป็นกำลังใจให้กันตลอดนะพี่ๆแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าพอจะได้มุมมองได้แง่คิดนะครับเนาะ เอาไว้ไปค้นคว้าหาข้อมูลศึกษาต่อแล้วกันนะครับแล้วก็นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เด้งจะได้ดูศึกษาไปด้วยกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ